สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ ห้าไม้เท้า เก้าเหรียญ และเป็นไพ่สองเหรียญค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขา หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์น่าจะรู้สึกเบื่อกับความสัมพันธ์ที่ต้องแย่งชิง เบื่อกับความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ เบื่อในความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นรอบข้างนะคะ เข้ามาเป็น อ่า อุปสรรคความสัมพันธ์ เบื่อมากๆนะคะ กับคนรอบข้าง คุณรู้สึกอยากจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เบื่อกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอยากจะออกมา คุณอยากจะใช้ชีวิตโสดนะคะ คุณอยากจะมีความสุข อยู่กับตัวเองเท่านั้น นะคะ อยากจะปลดปล่อยให้เป็นอิสระ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกปล่อยปละละเลย ไม่ใส่ใจ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีคนรอบข้างนะคะ เข้ามา อืม มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ แล้วทำให้คุณรู้สึกเบื่อมากๆ รู้สึกอยากจะเอาตัวเองออกไปจากที่ตรงนี้ คือเอาง่ายๆอยากโสดอะค่ะ อยากอยู่คนเดียว เบื่อกับคนรอบข้าง เบื่อกับเรื่องราวของความรัก ที่มันไม่ได้เติมเต็มความสุขให้คุณเท่าที่หัวใจคุณต้องการนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์น่ะนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ จะได้รับชมรับฟังได้อย่างชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่สามดาบค่ะ ไพ่เก้าไม้เท้า และเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ไม่อยากมีความรักแล้วอะ เออ ประมาณว่า เรา เรา เราไม่มีความสุขกับการมีความรักเลย เราไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์เลยนะคะ อยากจะเอาตัวเองออกไปให้ไกล แต่ก็ยังไปไม่ได้ บางคนติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพราะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เพราะ เอ่อ แคร์หัวใจของคนรอบข้างนะคะ เอ่อ แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างมากเกินไป ทำให้ความสัมพันธ์ toxic ทำให้ปัญหาต่างๆกลับย้อนกลับมา ทำให้ตัวเองไม่มีความสุข อืม แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ไม่มีนะ อืม มีคนเข้ามา ความจริงแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ อ่า เขาเรียกว่ามีคนอยากจะเข้ามาคุยเข้ามาทำความรู้จักกับคุณมากมาย แต่คุณไม่ได้เปิดใจหรอก อืม เพราะว่าคุณเบื่อ แล้วก็คุณไม่อยากจะกลับไปเจ็บกับความสัมพันธ์เก่าๆอีกแล้ว บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเจ็บปวดเสียใจ อยากจะยอมแพ้นะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการแข่งแย่งชิงดี ทะเลาะ แย่งกัน แย่งความรัก แย่งหัวใจกัน คุณไม่อยากอยู่เพื่อที่จะแย่งกับใคร อยากจะยอมแพ้แล้วหันหลังจากไปซะ คืนอิสระให้กับตัวเองนะคะ อืม แต่ก็ยังไปไม่ได้ค่ะ บางคนอย่างที่บอกเนาะว่าอยู่เพราะว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือว่าอยู่เพราะว่าสงสารอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อืมถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะสิบไม้เท้า ไพ่สี่ถ้วยและเป็นไพ่ The World ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ มันจะหนักมันจะเหนื่อยขึ้นในทุกๆวันนะคุณ มันจะหนักขึ้นในทุกๆวันจริงๆ แล้วคุณจะรู้สึกเบื่อมากๆในความสัมพันธ์ เบื่อในเรื่องราวของความรัก อยากจะจบ อยากจะหนี อยากจะออกไปจากที่ตรงนี้ ไม่อยากจะอยู่แล้ว ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากมีความรักอะ ไม่ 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 ไม่รู้สึกว่าพลังงานหน้าไพ่บอกว่าไม่อยากจะมีความรัก อยากจะเป็นโสด อยากจะปลดปล่อยตัวเอง ไม่อยากจะแบบ แคร์ใครรอบข้างอีกต่อไปแล้ว อยากจะแบบ เมื่อไม่เข้าใจนะ ตามพลังงานหน้าไพ่ไม่เข้าใจนะว่า เอ่อ เรา เรา เราอยากจะแบบทำอะไรก็ได้ตามใจโดยที่ไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของใครทั้งนั้น ดังนั้นถ้าหากว่าอยากจะทำแบบนี้ต้องโสดเท่านั้นนะคะ เออ ต้องโสดเท่านั้นจริงๆ แล้วก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่คุณจะเลือกที่จะ อ่า ค่อยๆนะ ค่อยๆออกมา ค่อยๆ ค่อยๆคืนอิสระให้กับตัวเอง จนในที่สุดมันเป็นไพ่ The World ก็คือไพ่จบ ไพ่ของ ไพ่ของการ คืนชีวิตให้กับตัวเองอะ เออ คืออิสระ คืนโลกทั้งใบให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เนาะ ประมาณนี้นะคะ หมายรู้สึกว่าพลังงานหน้าไพ่ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คือคุณเบื่อ คุณเซ็ง คุณอยากเป็นโสด คุณอยากมีอิสระในชีวิตในการตัดสินใจในการทำอะไรก็แล้วแต่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่สองไม้เท้า แปดเหรียญ สามไม้เท้า และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ไพ่ทาโร่บอกว่า ความจริงอ่ะ คุณ คุณ คุณน่าจะเป็นคนที่แคร์คนรอบข้าง แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างมากจนเกินไป จนบางครั้งบางที อ่า เขาเรียกว่ามัน มันเป็นการผูกมัด เป็นการผูกติด เป็นการกักขังอิสระของตัวเอง โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว นะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่าก็มองไปข้างหน้าค่ะ ต้องการอะไรก็ขอให้พูดออกไป ต้องการจะทำอะไร หรือว่าคิดเห็นอะไรแบบไหนก็พูดออกไป เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครที่สามารถกักขังคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ไม่มีใคร ริดรอนอิสรภาพของคุณได้ ถ้าหากว่าคุณไม่ยอม นะคะ ก็แค่พูดออกไป นะ ก็แค่พูดออกไป พูดในสิ่งที่ต้องการ ทำในสิ่งที่ต้องการ โดยที่สิ่งที่คุณต้องการนั้น มันไม่ได้กระทบ กับคน ที่คุณรัก กระทบในที่นี้คือไม่ได้ทำให้เขาลำบากอะ ไม่ทำให้ใครลำบาก ดังนั้นเราสามารถที่จะ ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้โดยที่คนรอบข้างไม่ลำบาก มันก็ไม่ผิดที่คุณจะทำ นะคะ เออ เนาะ ก็บางครั้งบางทีเราก็ต้อง เคารพนะคะ ความคิดเห็น แล้วก็ อ่า แคร์ความรู้สึกของตัวเอง บ้าง นะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ